เจ๊กุ๊กอยู่ไหนเจ๊กุ๊กฉันขืนปุ๋ยฉันไม่เอาปุ๋ยนี้ เอาลงลงลงเป็นช่วยลงเดี๋ยว บอไม่เอาไม่เอาไม่ปุ๋ยอะไร นี่ แคลเซียมสองเปอร์เซ็นต์ฉันใส่ดอกไม่ใส่อะไร ปรับสภาพดินกันอะไรไม่รู้ เอา ใส่ใส่เดียดเล็กกันใบเกี้ยวใบแก้มโน่ใส่ดอกเอี่ยวแคลเซียมโน่ เป็นปรุงลงเอาเม็ดเลยเดี๋ยวบินคืนนายก็เลย ไม่รู้ปุ๋ยอะไรให้ลูกน้องไป นี่เอาเจ๊กุ๊กเอา เอาเอาเอาเจ๊กุ๊กเอา
สวัสดีค่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
นี่ฉันมาเปลี่ยนปุ๋ย ฉันมาเปลี่ยนปุ๋ย
แล้วแล้วทำไมนี่เพิ่งซื้อไปเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ลูกน้องมาซื้อตึงนี้เม็ดอะไรต่างเพนี่ฉันนี่ใส่ดอกนี่เดี๋ยวของฉันล้นเม็ด
อ๋อ จริงๆตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะจริงๆตัวนี้สามารถใส่ได้เพราะว่าช่วงนี้ลดอาการลดดวงได้เลย
นี่มันเป็นปรับสภาพดินกันนี่
อ่าเดี๋ยวพันนี้นะเดี๋ยวเจ๊กุ๊กจะอธิบายให้ฟังว่าตัวนี้สามารถใช้กับทุเรียนในช่วง ทุเรียนกำลังติดดอกติดผลอ่อนนะมันจะช่วยขยายผลยังไงมั่ง อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
นี่นี่ฉัน ฉันคืนนี่
ใจเย็นๆ
ฉันคืน
ใจเย็นๆตาใจเย็นๆเดี๋ยวตาเราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อนเดี๋ยวเจ๊กุ๊กจะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ ตัวนี้นะ เขาชื่อว่าซีแมกโกรซีแมกโกรนี่เขาเรียกว่ามีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมคือค่อนข้างที่เยอะเจ๊กุ๊กให้เลยข้างในว่านะ ป้าเข้าใจไหมว่า ทุเรียนนั้นจังว่าที่ว่าติดผลผลิตนั้นเขาต้องการแคลเซียมเยอะซึ่งตัวนี้มันมีธาตุอาหารมากว่าแมกนีเซียมมันมีถังแคลเซียมมีซิลิก้ามีแมกนีเซียมมีโบรอนสังกะสีมีตังเยอะแยะมากมายและเป็นสินค้าที่นำเข้าจากเกาหลีกันละลายง่ายใช้ดี ตัวนี้ถ้าว่าเราเล่แต่ข้างนอกกันบางทีเราไม่เข้าใจดีแล้วแหละที่กลับมาท่านเจ๊กุ๊ก เจ๊กุ๊กจะได้บอกว่านี่มันใช้ได้ใช้ได้เลยลดการลดดวงได้ดีมาก
ฉันไม่ได้มาเองไงฉันให้ลูกน้องมาซื้อแต่เดียวแต่ว่า
ไม่ผือ
มันใส่ได้ไร ช่วง
ใส่ได้ตั้งแต่เดือนแรกก็ใส่ได
ดอกไอ้นู้กัน้นู้ ไล่รุนนู้
ใช้ได้ตลอดเลย
ต่างดอกต่าง เป็นลูกแล้วก็มี
ทั้ง อ่าตัวนี้
ห่างแย่ก็มี
ตัวนี้มันเป็นธาตุอาหารรองซึ่งพืชจำเป็นในการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นดอกผลและก็ช่วงก่อนเก็บเกี่ยวที่สำคัญมันยังช่วยปรับดินให้ดินมีความเป็นกลางทีนี้ปุ๋ยที่เราใช้เป็นพืชมันจะได้กินต้นไม้มันจะโตเร็วลูกก็ใหญ่เร็ว นะตัวนี้ใช้ได้นะ
ได้ได้
นะลองเล่นะลองลองใส่เล่นะไม่ผิดหวังเหม็นนะ เงาตา
โอเคโอเคได้ได้ขึ้นปุ้ยแล้วจากกันนั้น
เอาขึ้นปุ๋ย
แคลเซียมได้แล้วกันนั้น
พวกนี้ขึ้นปุ๋ยทีพวกนี้
เอาเอาขึ้นขึ้น
ค่ะขอบคุณมากนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะเราจะให้
ค่ะ ได้ได้ได้
คำปรึกษาได้อธิบายกันให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ
โอเคโอเคขอบใจมากเจ๊กุ๊ก
ค่ะไม่เป็นไร
อย่างฉันต้องจ่ายตีแมคโครแล้วควรเนี้ยวควรเนี้ยว ไป ขอบใจมากเจ๊กุ๊ก
ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะคะที่กำลังมองหาแคลเซียมธาตุรองที่มีความจำเป็นในการเจริญเติบโตของทุเรียนเจ๊กุ๊กเฮงฮวดนะคะก็แนะนำซีแมคโครซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมของชาวสวนทุเรียนและขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ